สวัสดีครับนะฮะเพื่อนๆนะฮะที่กำลังรับชมคลิปของรักอยู่นะครับนะฮะวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามนะครับเป็นวันเกิดของสุนลิสุนลิเกิดสลิดดอกสองนะครับนะฮะก็เลยเดินทางมาขอพรหลวงปู่เคลือบนะฮะ อยู่ที่วัด หนองกระดี่นะเป็นวัดในนะครับเป็นวัดเก่านะครับที่อำเภอทับทันนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับนะฮะ <laughs> เห็นท่านแต่ในรูปนะครับนะเห็นท่านแต่ในรูปแล้วก็เป็นเป็นรูปปั้นอ่าเป็นรูปนะที่ที่เราบูชาท่านไว้บนหิ้งนะครับวันนี้นะฮะดอกรักทั้งสองดอกนะได้บุกถึงที่เลยนะครับนะฮะ <laughs> ไม่ไกลนะครับดอกรักมาจาก มาจากตำบลดงขุยอำเภอชะแดงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็นั่งรถมาเรื่อยๆนะครับนะถามทางคุณสิริพามานะฮะ <laughs> นะโอ้ก็บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหลือเท่านั้นกิโลเมตรเหลือเท่านี้กิโลเมตรนะจนกระทั่งถึงตรงนี้เลยนะมีบุญวาสนาแล้วนะครับที่ดอกรักทั้งสองดอกนะครับได้มา กราบท่านขอพรท่านนะครับตอนนี้กราบท่านไปแล้วนะครับกราบท่านแล้วนะก็ยังไงล่ะก็เดี๋ยวดอกรักจะตัดต่อคลิปนะเป็นให้เป็นคลิปเดียวกันทั้งทั้งภาพนิ่งและก็ทั้งภาพวิดีโอนะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับดอกรักจะขอเก็บภาพนะครับในบริเวณวัดนะฮะไปฝากท่าน เพื่อนๆนะที่ยังไม่มีโอกาสได้มา ตรงนี้นะหรือถ้าหากว่าท่านมาแล้วท่าน ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรไว้เป็นที่ระลึกนะกลับไปไม่มีอะไรเป็นที่ระลึกนะเดี๋ยวดอกรักนะจะทบทวนความทรงจำของท่านนะครับว่า ท่านอยู่จุดไหนบ้างช่วงระหว่างที่ท่านมานะวันนี้ดอกรักเป็นตัวแทนนะครับนะขอขอถ่ายคลิปนะทั่วบริเวณวัดของหลวงหลวงพ่อเคลือบนะครับนะฮะที่วัดหนองกระดี่นะเป็นวัดเก่าวัดในนะครับนะฮะที่อำเภอ ทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูทีหนึ่งนะครับช่วงนี้นะฮะดอกรักขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวรักจะตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมดอกรักนะครับทั้งสองดอกเลยนะฮะวันนี้นะครับ ได้มากราบหลวงพ่อเคลือบนะครับนะฮะที่วัดหนองกระดี่นะฮะจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนะฮะ มาบนบานศาลกล่าวนะครับไม่บอกนะครับว่าบนบานศาลกล่าวอะไรนะฮะ <laughs> นะก็ดันด้นมากันนะครับมากันไม่ถูกหรอกนะฮะก็ ถามสิรินะฮะมากันเรื่อยๆนะครับนะฮะตอนนี้ดอกรักอยู่ในวิหารของหลวงปู่เคลือบนะครับนะฮะได้กราบแล้วกราบท่านขอพรท่านแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็เลยขออนุญาตท่านนะฮะถ่ายวิดีโอนะครับนะฮะเอาไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าที่ไม่ได้มา เห็นไม่ได้มาขอพรท่านนะครับก็มากราบท่านนะฮะขอพรนะฮะอ่าเผื่อเพื่อนๆด้วยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่เห็นคลิปของดอกรักแล้วนะครับก็อาสาธุด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าดอกรักเองนะฮะ ก็ เอ่อขอพร หลวงพ่อเคลือบนะครับ อ่าเผื่ออ่าเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับนะฮะนี่คิดว่าน่าจะเป็นรูปสมัยเก่าของท่านนะครับนี่นะฮะนะฮะดอกรักเองก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับนะฮะเพียงแต่ พอเห็นปั๊บดอกรักก็เลยเลยเก็บภาพตรงนี้เลยนะฮะ นะฮะนี่องค์ท่านอยู่ในวิหารนะครับนะฮะอันนี้คือนะฮะอ่าอ่ารูปปั้นนะของหลวงพ่อเคลือบนะครับนะที่โด่งดังไปทั่วประเทศเรานะครับนะฮะนะฮะอยู่ที่วัด หนองกระดี่นะครับเป็นวัดเก่า นะฮะเป็นวัดนอกวัดในนะครับนะฮะ ดอกรักทั้งสองดอกนะฮะมาที่ วัดในนะครับผมเขาบอกวัดนอกก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับท่านท่านมีสองวัดด้วยกันนะครับผมนะฮะ นะดอกรักก็เลย ใส่กล้องวิดีโอไปนะครับนะฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับนะฮะถ้าหากว่าท่านใดนะครับยังไม่มีโอกาสได้มาก็ขอเชิญมาเลยนะครับไม่ไกลนะดอกรักเองมาจากดงขุยนะครับนะนั่งรถแค่ ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้นะฮะนะฮะนะฮะมาทางลัดนะครับนะฮะ คุณสิริพามานะครับนะฮะ <laughs> บอกทาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาตลอดเลยนะฮะนะฮะ เนี่ยนี่หลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อเคลือบนะฮะ หลวงพ่อเคลือบนะที่เราเคยเห็นท่านในรูปนะฮะในภาพถ่าย แล้วก็เห็นท่านเป็นรูปปั้นที่เราบูชาท่านไปไว้บนหิ้งนะฮะตอนนี้ดอกรักเองนะฮะเดินทางมา วัดท่านแล้วนะที่วัดหนองกระดี่นะครับนะฮะ เอ่ออำเภอ ทับทันทับทันนะครับอุทัยธานีนะครับผมนะวันนี้นะฮะมีบุญวาสนาแล้วนะครับนะฮะที่ได้มากราบท่านมาขอพรท่านนะครับอ่ะหากเพื่อนๆท่านใดนะยังไม่เคยมานะครับอ่ะมาขอพรท่านได้เลยนะครับ
ทำไมออกมาเยอะอย่างนี้นะโฟ ออกมาเยอะอย่างนี้นะโฟ
อืมเอาใหม่นะหลวงปู่เนาะทำไมให้ลูกเยอะอย่างนี้ล่ะให้ลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อืมให้ลูกเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ เอาใหม่หลวงปู่เอาใหม่เยอะจังเลยสาธุ อืมหลวงปู่ ไม่ใช่อย่างนี้หลวงปู่ อะไรได้ตัวเตัว เทียนหลุด ลูกตอนนั้นหลวงปู่เด้อโปรดเมตตาของลูกเป็นยังไงก็ขอให้ลูกติดเบอร์นั้นแล้วกันนะสาธุ เบอร์วันเบอร์สิบสาม สาธุเบอร์สิบสามหลวงปู่ เบอร์สิบสาม เออ เบอร์สิบสามเบอร์ไหนหลวงปู่ เบอร์สิบสามอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยนั่นหมดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับนะฮะวันนี้นะฮะดอกรักนะฮะทั้งสองดอกนะครับได้มากราบนะฮะขอพรนะฮะหลวงพ่อเคลือบนะครับแห่งวัดบาง หนองกระดี่เป็นวัดเก่าวัดในนะครับที่อำเภอทับทันนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับเป็นวันเกิดของดอกที่สองนะครับนะฮะของนายสุนันิเกิดสิรินะครับผมก็บุกมาถึงที่นี่กันเลยไม่ไกลนะครับนะดอกรักเดินทางมาจากตำบลดงขุยอำเภอชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะเอาใช้เวลาแค่ประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะฮะทีแรกก็ว่าไกลนะครับคำว่าอุทัยธานีโอ้โหจะต้องข้ามมาจาก เพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จะต้องมาพิจิตรจะต้องมานครสวรรค์แล้วก็ยังยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าอุทัยธานีนะจะอยู่ใกล้ไกลนครสวรรค์แค่ไหนพอมาจริงๆมาทางลัดนะครับนะถึงเลยนะฮะนะฮะเป็นเพราะ บุญมีของหลวงพ่อนะครับที่จะให้ลูกหลานทั้งสองนะฮะมากราบท่านถึงที่นี่นะครับผม ตอนนี้นะดอกรักถ่ายคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็จะ ถ่าย ใส่วิดีโอไปทั่วๆนะบริเวณวัดนะครับเพื่อเราเอามาตัดต่อนะแล้วก็ให้เพื่อนๆทางเฟซนะได้ชมกันนะครับผมยังไงแล้วก็ถ้าหากก็มีโอกาสนะฮะมาขอพรท่านนะครับนะฮะหลวงพ่อเคลือบนะครับที่วัดหนองกระดี่ใน
แล้วก็เก่านะฮะเป็นวัดเก่าด้วยมีสองวัดด้วยกันนะวัดนอกวัดในนะอ่าที่อำเภอทับทันนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับอ่ะอย่างไงก็ขอช่วยเชิญนะ
ครับผมตอนนี้ดอกรักก็สายกล้องนะฮะไปบริเวณวัดนะฮะอันนี้นะฮะเป็นเป็นบริอ่าเป็นวิหารนะครับของหลวง เอ่อเอ่อเป็นของหลวงหลวงปู่เคลือบอีกอีกอีกจุดหนึ่งนะครับผมนะฮะอ่านี่ดอกรักอ่านะฮะอ่าสายกล้องไปนะครับให้ทั่วทั่วบริเวณวัดนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นวิหารอ๋อเป็นอ่าวิหารนะครับที่ดอกรักเอ่อถ่ายคลิปอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็จะมีรูปปั้นของหลวงหลวงพ่อเคลือบอยู่ด้านในนะครับผมนะฮะแล้วนี่ก็เป็นโบสถ์เก่านะครับนี่เป็นโบสถ์เก่านะพอดีเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เลยถามน้องว่าประตูโบสถ์จะเปิดได้ไหมพอดีน้องเขาก็บอกว่าเปิดได้นะครับผมนะเพื่อที่จะไปชมนะครับนะฮะ ว่า โบสถ์เก่าเนี่ยประมาณกี่สิบปีมาแล้วนะครับผมนะฮะ จะมีรูปลักษณะแบบไหนเปิดไม่ได้ใช่ไหมหนอ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพี่มาแค่ตรงนี้ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแล้วนะฮะ อ่าอาถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลยเข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในเลยตอนนี้นะฮะดอกสองนะฮะก็ เอ่ออยากจะเก็บภาพนะครับนะฮะอ๋อไปได้รูปหลวงพ่อมาแล้วนะฮะนี่เลยนี่เลยวันนี้นะมาบูชาถึงกับที่เลยนะฮะ
วันเกิดวันเกิด
มันเกิดใช่ไหมฮะนะไม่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 ต้องตรงไม่ต้องตรงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อมไม่ต้องตรงเออนั่นเลยอ๋อได้ได้รูปนี้มาใช่ไหมฮะเป็นขาวดำนะฮะ นี่เลยรูปหลวงพ่อเคลือบนะครับเนี่ยฮะ เออนี่เลยนี่เลยนะฮะอืมเป็นวันเกิดของสุนานี้เท่าไหร่แล้วนะปีเนี้ย สิบหก <laughs> เซลเซลเซล อัน
เก้า
ฮะ สี่สิบเก้าเลยอันนี้คือป้ายนะครับนะฮะอยู่ป้ายป้ายจะจะมีอยู่ที่หน้าหน้าหน้าอุโบสถหน้าอุโบสถเก่านะครับผมนะฮะสร้างมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะมาถึงวันนี้แล้วเท่าไหร่นะฮะอ่ะก็บวกลบคูณหารดูกันแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้เป็นวัดเอาเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่นะครับผมอ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวตอนแรกจะใส่กล้องไปให้ทั่วๆเลยนะฮะ อืมเสียอย่างเดียวนะไม่เออเสียดายจังเราไม่มีโอกาสได้ เข้าไปในในโบสถ์เลยนะครับอ่ะอย่างนั้นไม่ได้เข้าไปข้างในดอกรักก็ขออ่าถือโอกาสนะถ่ายบริเวณ อ่าโบสถ์แล้วกันนะครับอ่าได้เนี่ยฮะนี่นี่รู้สึกจะเป็นด้านข้างนะฮะเป็นด้านข้างจะมีระฆังนะฮะทั่วเลยนะครับนี่นะฮะ นะฮะนี่มันเหมือนกันนะครับอ่าดอกรักขอตัดมาด้านนี้แล้วกัน อันนี้นะฮะเป็น อันนี้คือคือ คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะผุพังไปแล้วนะครับโบสถ์นะก็มีการ บูรณะนะครับผมนะเป็นเป็นอิฐ อิฐสมัยสมัยใหม่นะครับผมนะฮะแต่ก็ทางเขาก็เอ่อ เอ่อพยายามนะจะ ให้เหมือนของเก่านะครับผมนะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะถ้าจะให้เป็นของเก่าจริงๆนะไม่ไม่มีนะฮะนะฮะก็ต้องต้องผุจะต้องพังนะครับก็ต้องหมดหมดหมดอายุนะฮะผม นี่เลยนะฮะนี่เลยนะ ก็เป็นบางส่วนนะครับนะที่ที่ที่ยังเหลือยังเหลืออยู่นะฮะ นี่เป็นก้อนหินก้อนใหญ่นะครับผมนะฮะนี่เลย ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปหลายๆจุดนะครับผม อันนี้วิหารด้านข้างนะครับนะฮะ ของวัดหลวงปู่หลวงพ่อเคลือบนะครับ อำเภอ ทับทันนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้นะดอกรักบุกถึงเลยนะฮะมากราบเอาขอพรถึงที่เลยนะครับผมนะฮะ <laughs> เลยนะฮะ แอบถ่ายด้านหลังคนก่อน นะฮะ นะฮะ ภูมิใจแล้ววันนี้ได้มากราบหลวงพ่อได้มากราบหลวงพ่อเคลือบนะแล้วก็ได้รูปเอ่อมาบูชาหลวงพ่อเคลือบไปด้วยนะครับผมนะเป็นวันเกิดของเขานะทุกทุกวันที่สิบสามมกรานะครับนะเป็นวันเกิดของ ดอกที่สองนะครับของสุนันี้นะฮะ นะฮะอ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวตะลักจะตัดต่อ หลายๆคลิปไว้เป็นคลิปเดียวกันนะครับ